อ่ะ อ่ะพี่โรไต่วันนี้แบบเป็นไงบ้างครับกับการซ้อม fan meet ของเรา
อ่า
ครับก็วันนี้เป็นวันแรกที่เราซ้อมให้ทุกๆคนได้เห็นกันครับ
ใช่
ก็บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากจริงๆครับ
ใช่
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าพวกเราเตรียมตัวกันมาดีขนาดไหน ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันเยอะๆครับ
อ่ะพี่เลโอเป็นไงบ้างครับวันนี้กับการซ้อมของเรา
ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยฮะแต่ว่าก็ ตั้งทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้มันออกมา perfect นะ
อืม
อืม
ใช่
ครับผม
เป็นไง
อันนี้เขาเขาเรียกว่าไม่นิดหน่อยนะ
อ่ะ
<laughs>
แต่ว่ามัน
นี่แซวแล้ว
มันเห็นพัฒนาการของเราทั้งคู่เนาะตั้งแบบว่าร้องก็โอเคเต้นก็แบบเป๊ะ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
อ่า
ขึ้นอะไรขึ้นเยอะเลย
โอ้ยจริงเหรอฮะขอบคุณมาก
จริงเหรอครับ
เออ
ครับ
ขอบคุณนะครับโอ้โห
ก็ต้องเป๊ะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเพื่องานมิตรของเรายังไงเราก็ต้องทำให้เป๊ะที่สุด
ใช่
ไม่ถุยเนี่ย
ครับ
เราซ้อมทุกวันเลยเนาะ
แล้วก็ซ้อมต่อไปเรื่อย
ใช่
อ่ะอย่างแบบวันงงวันงานมันจะมีแบบอะไรที่แบบพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรเยอะกว่านี้ไหมที่เราเห็นกันหรือมีอะไรไหม
โอ้ เซอร์ไพรส์อะครับมีแค่แค่
อ่า
guest ก็เซอร์ไพรส์แล้วมั้ง
เออ่
ๆ นี
ถ้ามองคนนี้เขาไม่เรียกว่าสะใภ้แล้วยืน
ฝั่งนี้
เฮ้ย
อ่ะ
เอ้ย
ไม่มีอีกหลายคน guest มีอีก
เป็นเกย์เหมือนกันค่ะ
ใช
หลายคนมาก
่
แต่นอกจากมีพี่ซีแล้วก็คือยังมีอีก
โอ้ยมีเพียบเลย
เยอะมาก
เยอะมากเลยครับ
ครับ
พี่พีคอย่างนี้
อ่าใช่พี่เอ็มพี่เอ็ม
พี่เอม ครับแล้วก็น้องเปเปอร์ครับก็มี
อ่ะอย่างพี่ซีวันนี้ครับงานร่วม กับน้องเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตื่นเต้นเพราะว่า เราเราตื่นเต้นเหมือนแบบมองย้อนกลับไปเราเคยทำงานมีแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันตื่นเต้นแล้วแล้วมันกลับบวกกับความดีใจที่แบบเราจะได้ทำแบบ ผลผลงานแบบตอบแทนแฟนคลับที่เราทำผลงานซีรีส์มาใช่แล้วเราก็จะตอบแทนแฟนคลับได้ทำงานมีตแล้วก็ได้โชว์
ใช่ครับ
ศักยภาพในบางที่ในแง่มุมใหม่ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนแบบสดๆอะไรอย่างเงี้ย
นี
ตื่นเต้น่แทนน้องฮะตื่นเต้นแทนน้อง
พี่ซีแอบหลุดอะไรบ้างเนี่ยทำไมแง่มุมใหม่
เออมีมีมีอ่ะ
อะไรนะ
ส spoil อะไรนิดนึงไหมหรือหรือ ไว้วันงาน
ก็ก็ถ้าพูดยาวกว่านี้ก็หลุดแล้วนะ
อ๋อหลุด โอเคโอเค
เอออ่ะอย่างกับแบบสถานที่ตรงที่มันจะมีการปรับเปลี่ยนหรืออะไรยังไง
อ๋อตอนนี้สถานที่จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มาระบาดรอบใหม่อะครับเอ่อทางรัฐบาลเขามีการจำกัดคนเข้าดูซึ่ง M Theater เนี่ยเขามีมากกว่า ข้อจำกัด ที่นั่งมีมากกว่าข้อจำกัดเราก็เลย play safe โดยการที่เราย้าย มาโรงละครใหม่ซึ่งเอ่ออยู่ในข้อจำกัดของรัฐบาล และก็มีแต่ว่าผังที่นั่งต่างๆคือเหมือนเดิมเราจัดทุกอย่างเหมือนเดิมให้เท่ากับ M Theater ก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่แบบว่าย้ายที่ของเอ่อคนเข้าชมอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้ได้มีการแจ้งอะไรไปยังว่าแบบมีการปรับเปลี่ยนคนคนที่ซื้อบัตรไปแล้วแบบ
อ๋อคือตอนนี้คือแจ้งตรงนี้ที่แรกเลยครับเพราะว่าเพิ่งตัดสินใจกันได้เมื่อวานเลยว่าแบบจะต้องจะต้อง
อ๋อ
play safe เพื่อให้งานมันยังดำเนินต่อไปได้ครับ
อืม
อย่างนี้มันจะมีผลต่อบัตรไหมครับที่เขาจองมาแล้วหรือว่ายังครับ
คือตอนนี้บัตรที่เราวางไว้เราวางแผนว่าจะให้ มีที่นั่งจำนวนเท่าเดิมและ และแล้วก็คือย่อส่วนลงมาย่อส่วนลงมาให้ เหมือนกันกับ M Theater คือมิลินเขาจะเป็นการจัดเก้าอี้ได้แล้วเราก็สามารถวางผังให้แบบ จัดให้เหมือน M Theater ได้เลย
อืมอันนี้คือเป็นไปสองรอบไหมถ้ามันเกินสองร้อยห้าสิบคน
ตอนนี้ถ้าถ้าเกินไปสองร้อยห้าสิบคนก็ต้องประชุมใหม่แต่ว่าตอนนี้วางแผนไว้ว่าเราจะมีการไลฟ์เพิ่มขึ้น
อ๋อ
มีการไลฟ์เพิ่มขึ้นเป็นบางช่วงที่ให้คนที่มาไม่ได้เข้าไปดู
อย่างบัตรตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนเข้าดูแต่ว่าบัตร สี่พัน ตัว วี ไอ พี หมดแล้ว
อืมแต่ว่าเลโอไตคือเต็มอิ่มแน่นอนเนาะสำหรับใครที่แบบซื้อบัตรในงานแฟนมีตครั้งแรกของเรา
เต็มอิ่มแน่นอนครับ เราแบบยกเซอร์ไพรส์มาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
อืม
คือบอกได้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์ทุกช่วงเลยดีกว่าครับผม
พูดไม่หมดพูดไม่หมด
พูดไม่หมดเลย
พูดไม่หมด
อย่างเนี้ยเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยของพี่ซีอ่ะมาเกือบยี่สิบนาทีนะยี่สิบ
จริง
ใช่
อ่ะนอกจากการ dance ที่เราเห็นกันแล้วแบบจะมีร้องด้วยมีเพลงมีอะไร
ยี่สิบนาที
อ่า
ของตัวเองอ่ะ
ใช่ครับ
สักนิดหน่อยไหม sample sample
อ่า
หรือว่าเราจะมีเพลงเขาเรียกว่าเพลงเดบิวต์ของพวกเราแล้วกัน
ใช่เป็นเพลงเดบิวต์คู่โอไตครับเพลงแรกเลย
ใช่ ให้ร้องสดๆตรงนี้เลยเหรอครับ
นิดนึงนิดนึงเออ
นิดนึงเหรอฮะ
อ่านิดนึงนิดนึง
พี่พี่อยาก
นิดนึง
นิดนึง
ฟัง
เหรอ
มา
เฮ้ยออกไปฟังในงานมีดีกว่า
เฮ้ย
อ่ะนิดนึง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 อยากรู้อยากรู้เหมือนกันละ
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง
พี่จะอยากรู้เอง
อยากรู้ละอยากรู้เองละ
พี่พี่สื่ออยากฟังแฟนคลับเขาอยากฟัง
ครับผม
ครับ
อ่ะ one two three
อ่ะ
ขอ แค่ทำตามหัวใจแกว่งดาบไปไม่มีกับหลังหันขอ แค่เธอไม่กลัวมันสัตว์ตัวนั้นก็แค่ความกลัวของขอ แค่ทำตามหัวใจแกว่งดาบไปไม่มีกับหลังหันขอ แค่เธอไม่กลัวมันสัตว์ตัวนั้นก็แค่ความกลัวของเธอรู้ไหมเคล็ดลับของฉันคืออะไรแค่อย่าเชื่อในนิทานปรำปรา
อ่า ตอนแรกคิดว่าน้องจะร้องนิดเดียวอันนี้คือจบ อันนี้คือจบเพลงแล้วนะ
ไม่ อันนี้คือแค่นิดเดียวครับผม
อ๋อนิดเดียว
เออนิดเดียว
เดี๋ยวไปฟังเวอร์ชันเต็มได้ในงาน fan meet ของเราเนาะ
ไม่แต่เห็นได้ยินมามีหลายโชว์
ใช่ครับ
อืมอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยครับงาน fan meet ครั้งนี้ของเลโอไตจะแบบจัดขึ้นที่ไหนวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับ
ครับผมก็ ครับผมก็ขอฝากแฟนมีตของพวกเรานะครับโอว่าดีไต๋ก็โอเคนะครับจัดขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะครับสามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ Ticket Melon ครับผม
ใช่ครับก็ มาถึงนะครับก็อยากให้มาจริงๆเพราะมันเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วเราก็ตั้งใจมากจริงๆครับแล้วก็พยายามพยายามเราพยายาม
ใช่มีทั้ง ร้องเต้นแสดงเนาะทุกอย่างครบหมดเลยครับ
อืมใช่ครับแน่นอนว่าไม่ผิดหวังแน่นอนที่จะมาหาพวกเรา
แล้วก็ ใช่ ครับผมแล้วก็ได้เจอพี่ซีด้วยนะนี่
ครับผมก็ ฝากงานน้องด้วยเหมือนกันนะครับผมงานไตก็ดีโอก็ว่าโอเค
อ่าโอโอว่าดีไต๋ก็โอเค
อืม
อ๋อโอว่าดีไตก็ว่าโอเคนะครับผมก็เนี้ยมามีหลายโชว์มากๆ และเป็นโชว์เขาเรียกว่าอะไรเป็นงานมีที่มีโชว์ที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากๆ ใช่แล้วก็มี guest รับเชิญเยอะมากเหมือนกันครับแล้วก็มีหลายโชว์จริง ๆ จนถามพี่ก้าคุยหลังไมค์พี่ก้าโชว์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาโชว์เยอะแบบ
ใช่
แล้วแล้วบอกถามว่าพี่ก้ากักไหมไม่กักใส่เต็มอะไรอย่างเงี้ย
สุดๆใจเต็มจริงๆ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
มาด้วยนะ
อ่ะย้ำสถาน
เอ่อมิลินแบงคอก
อ่า เป็นมิลินใช่ไหมครับ ก็สถานที่แฟนมีตของเรานะครับ เป็นมิลินแบงคอกนะครับ
มิรินแบงคอก
ตรงไหน
ตรง อาร์ ซี เอ ค่ะตรงตรงตรงท็อป
ใช่
อาร์ ซี เอ เลยตรง เอ่อ
เอาเก่าเหรอครับ
เฮาเก่าใช่
อืม
อ่ะพูด
โอเคได้ครับ ก็สถานที่จัดแฟนมีตของเรานะครับ ก็เป็นมิลินแบงคอกนะครับ ตรง อาร์ ซี เอ เลยครับ ตรงข้างๆท็อปครับผม ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ